สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ร่วมกับกองทัพภาคที่ สาม กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ มูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริ เล็งเห็นถึงความสำคัญของภารกิจและความปลอดภัยของกำลังพลผู้ปฏิบัติงานกองบังคับการควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พื้นที่อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอแม่จัน อำเภอแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย จึงได้ดำเนินการจัดฝึกอบรม เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจและความสามารถในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการจัดฝึกอบรมในหลักสูตร การสร้างความรู้ ความเข้าใจและวิธีการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง เรื่องเทคนิคการตรวจค้นและการสกัดกั้นยาเสพติดพื้นฐาน ผ่านระบบการเรียนรู้ e-learning ในระหว่างวันจันทร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันพุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ห้า จังหวัดลำปาง ให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทั้งสิ้น รวม หกสิบหก นาย ซึ่งการอบรมในครั้งนี้ พลตำรวจตรีภานุเดชบุญเรือง และคณะได้บรรยายพิเศษในหัวข้อเรื่อง ประสบการณ์ในการสืบสวนและปราบปรามเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญ ในพื้นที่ชายแดน การเขียนข่าวรายงานสถานการณ์ยาเสพติด และความรู้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามยาเสพติด ให้กับผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม นอกจากนี้ยังได้รับเกียรติจากมิสเตอร์เจเรมี่ ดักลาส ผู้แทนสำนักงานควบคุมยาเสพติด และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก หรือ ยู เอ็น โอ ดี ซี พร้อมด้วยมิสเตอร์เฮนรี่ คาร์ชัย ที่ปรึกษาพิเศษด้านการฝึกอบรมด้วยบทเรียน e-learning ในการร่วมสังเกตการณ์การฝึกอบรม พร้อมพบปะพูดคุยให้กำลังใจแก่ผู้ผ่านการฝึกอบรมอีกด้วย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดำเนินการจัดฝึกอบรมให้กับกำลังพลปฏิบัติการจำนวน สาม หลักสูตร ภายใต้โครงการ การฝึกอบรมเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการโครงการพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ ประยุกต์ตามแนวพระราชดำริ โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการสกัดกั้นยาเสพติดแนวชายแดนภาคเหนือ สี่ อำเภอ ประกอบด้วยการฝึกอบรม สาม ช่วง ดำเนินการต่อเนื่องระหว่างวันอังคารที่ สิบสี่ ถึงวันพุธที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า กล่าวคือ ช่วงที่ หนึ่ง เป็นการฝึกอบรม การสร้างความรู้ความเข้าใจและวิธีการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง เรื่องเทคนิคการตรวจค้นและการสกัดกั้นยาเสพติดพื้นฐาน ผ่านระบบการเรียนรู้แบบ e-learning เช่นเดียวกันกับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับกำลังพลรวมทั้งสิ้น หกสิบ นาย โดยมีพลตรีประสิทธิพงษ์มูลดี รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดภาคเหนือ กองทัพภาคที่ สาม เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม ช่วงที่ สอง เป็นการฝึกอบรมยุทธวิธีการสกัดกั้นยาเสพติดแนวชายแดนภาคเหนือ ซึ่งดำเนินการณหอประชุมอาคารอเนกประสงค์ โรงเรียนสันติคีรี อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย มีเนื้อหาการเรียนรู้ที่สำคัญประกอบด้วย การต่อสู้ในพื้นที่ที่มีขอบเขตจำกัด การตรวจค้นยานพาหนะ และข้อสังเกตยานพาหนะที่ลำเลียงยาเสพติด การใช้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการลาดตระเวน และการลาดตระเวนสำรวจเส้นทางลำเลียงยาเสพติด และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการทดลองฝึกปฏิบัติจริงในพื้นที่บริเวณใกล้เคียง ช่วงที่ สาม เป็นการฝึกอบรมการใช้เทคโนโลยีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และกล้องตรวจจับแผ่นป้ายทะเบียน License Plate ดำเนินการณห้องประชุมโครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงาน อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย มีเนื้อหาการเรียนรู้ที่สำคัญประกอบด้วย การใช้งานกล้องวงจรปิด การคัดแยกยานพาหนะที่ต้องสงสัย การวิเคราะห์เส้นทางลำเลียง การประสานงานเพื่อสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติด โดยได้นำกำลังพลเข้าสังเกตการณ์และฝึกปฏิบัติ ณ ด่านจุดตรวจบ้านถ้ำ อำเภอแม่สาย สถานีตำรวจแม่ฟ้าหลวง และฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย กำลังพลที่ปฏิบัติการที่เข้ารับการฝึกอบรมในทุกช่วงได้ให้ความสนใจ ซักถาม และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกลุ่มและวิทยากรเป็นอย่างดี ซึ่งการอบรมพัฒนาองค์ความรู้ในห้วงต่อไป สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด และหน่วยงานที่รับผิดชอบจะดำเนินการจัดการบรรยาย เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ถึงการดำเนินงานตามประมวลกฎหมายยาเสพติด ที่ได้มีการบังคับใช้แล้วเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยจะดำเนินการผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพให้กำลังพลได้มีความรู้ที่ครบถ้วน และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป